ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game's Pla Tour ครับ ช่องที่จะมาให้คุณได้เห็นงานอดิเรกของคนที่ชื่อว่าเกมนั่นเอง วันนี้ผมก็ได้ทำการประกอบ ดับเบิล โอ Sunriser Clear Color เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะมาทำการเปรียบเทียบขนาดของเจ้า ดับเบิล โอ Sunriser ตัวนี้กับ เอ็ม จี ตัวอื่นๆก่อนนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยมีความสูงแล้วก็มีความเหมาะสมในขนาดไหนนะครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยครับ ก็คือ เอ็ม จี เอฟ เก้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม เอ็ม จี ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็จะไม่มีความสูงมากสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าเทียบกับตัว ดับเบิล โอ แล้ว ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัว เอ็ม จี Testament Gundam นะครับ เอ็ม จี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดที่ค่อนข้างจะปกตินะครับผมต่อมาจะเป็นกาชาปองของทอกีฟสามนั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นได้ว่าตัวเล็กกว่ามากๆเลยนะครับผมความสูงโดยรวมของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือ สิบแปด เซนติเมตรนะครับ เราจะมาดูในส่วนของข้อต่อกันก่อนนะครับผมตอนนี้สำหรับข้อต่อของตัวนี้เนี่ยครับผมผมก็สามารถพูดได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างยืดหยุ่นและทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีจุดที่หลวมนิดนึงก็คือตรงที่เป็นส่วนของขานั่นเองนะครับและอย่างที่ได้เห็นนะครับ ตอนนี้ตัวแขนนะครับสามารถพับได้สองจังหวะแบบนี้เลยนะครับผมการขยับอะไรเนี่ยทำได้ง่ายครับการ action ท่าก็ทำได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยความที่ว่ามันใหม่อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นในส่วนของตรงเอวเนี่ยครับสามารถขยับไปซ้ายขยับไปขวาข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังได้อย่างอิสระเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำได้เยอะเท่ากับตัว อาร์ จี รุ่นใหม่ๆนะครับ ด้านการยกขาเตะเนี่ยครับผมมันสามารถ drop ลงมาได้ด้วยนะครับ ตรงส่วนของที่ติดกับกระโปรงนั่นเอง และตรงส่วนนี้ก็สามารถจะงอได้สอง step สามารถทำท่าคุกเข่าได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านี้หรือว่าเป็นท่าที่คุกเข่าแบบเทพบุตรก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับผมต่อมานะครับ เราจะมาดูกันในส่วนของข้อเท้ากันบ้างนะครับ ตรงข้อเท้าเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะสามารถโยกขึ้นข้างบนแล้วก็เอาลงข้างล่างได้นะครับ บอกเลยว่าการ action ท่าที่ใช้ข้อเท้าได้แบบนี้เนี่ยองศาของตัวเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ การจัดน้ำหนักอะไรต่างๆ ตัวนี้นี่ถือว่าโอเคเลยครับ ต่อมาที่ จี เอ็น Drive นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัว จี เอ็น Drive นั้นไม่สามารถหมุนตรงส่วนของก้านที่ติดกับตัว backpack ด้านหลังได้นะครับ แต่ว่าสามารถเล่นกับตรงที่เป็นด้านบนได้นะครับ แล้วก็สามารถล็อกให้มันกางขึ้น โดยที่เราจะต้องเลื่อนจุดสีเล็กๆ ตรงสีดำๆตรงนั้นนะครับผม และด้านหลังก็มีจุดไว้เปิดเพื่อที่จะเอา O-Riser หรือว่า Sun Unit มาติดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วถ้าเราเลื่อน จี เอ็น Drive มาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราก็จะได้ action ท่าเป็นแบบที่เราเห็นตอนนี้เลยนะครับ เราจะมาดูในส่วนของข้อต่อกันก่อนนะครับผมตอนนี้ เอาละครับและนี่ก็คือของและ accessory ทั้งหมดที่เจ้ากล่อง ดับเบิล โอ Sunriser นี้มีมาให้นะครับ อย่างแรกที่เราต้องพูดถึงเลยเนี่ยก็คือ Double O Gundam นั่นเองครับ O Riser และต่อมาก็เป็นตัว Sun Unit นั่นเองครับ ตัว base ค้ำของ Sunriser จี เอ็น Sword ทู แล้วก็ จี เอ็น Sword ทู Adapter จี เอ็น Shield จี เอ็น Drive เฉพาะกิจ Base Adapter ของ O Riser แล้วก็ Double O Gundam มือสำรอง สอง คู่ จี เอ็น Sword T แล้วก็ จี เอ็น Sword T Adapter Beam Saber Effect Part จี เอ็น Sword ทู และ T Beam Effect Part ต่อมาเราจะมาดูกันที่ จี เอ็น Sword ทู กันก่อนเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าตัว จี เอ็น Sword ทู เนี่ยเป็นอาวุธประจำตัวของเจ้า Double O Gundam ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ มีให้ใช้ทั้งโหมดดาบและก็โหมดปืนนะฮะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยทีเดียว ซึ่งการทำเป็นโหมดปืนนั้นก็ทำได้ง่ายๆครับ ก็คือเอาตรงชิ้นสีน้ำเงินลงมาทางด้านหน้านะครับ ดึงตัวที่จับลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ถอดดาบนะครับผมให้กลายเป็นแบบแนวนอนนะครับ ก็จะได้การ action ท่าเท่ๆแบบนี้เลยครับผม นอกจากนี้แล้วในกล่องก็ยังให้เป็น จี เอ็น Sword ทู Beam Effect Part มาด้วยนะครับ เมื่อทำการต่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้ประมาณนี้เลย แล้วเจ้าตัว จี เอ็น Sword ทู Adapter นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้แบบนี้ครับ โดยการที่เรานะครับเอาตัว Adapter เนี่ยไปใส่ตรงด้ามจับของ จี เอ็น Sword ทู ทั้ง สอง ด้ามนะครับ ก็จะได้การ action ท่าเป็นแบบนี้เลยครับผม อย่างที่ผู้ชมเห็นนะครับผมมันสวยมากๆเลยเนาะแล้วก็พอเราไป action ท่าเนี่ยมันก็สามารถถือได้โดยที่แขนไม่ตกแล้วก็มือไม่ร่วงเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ต่อมานะครับที่เราจะพูดถึงเลยเนี่ยก็คือตัว จี เอ็น Shield นั่นเองนะครับ ตัว จี เอ็น Shield ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง accessory นะครับที่เป็น standard ของเจ้าตัว Double O ตัวนี้เลยนะครับ สามารถเอาไปติดตรง จี เอ็น Drive ก็ได้นะครับผมและถ้าเราเนี่ยอยากจะให้มันติดอยู่ตรงแขนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ต้องทำการเอาตรงที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับผมเป็นเกาะเนี่ยลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำการแปะมันเข้าไปให้ติดอย่างนี้เนาะแล้วก็ตรงที่เป็นอะแดปเตอร์เนี่ยให้เปลี่ยนติดกับตรงแขนได้นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถ action ท่าเท่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดกันถึง O-Riser นะครับแล้วก็ตัว Jin Sword อันนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะทำการบอกวิธีการติด Gen Sword กับเจ้าตัว O-Riser นี้ก่อนนะครับโดยเราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัว Gen Sword Adapter ที่ใส่กับตัว O-Riser นั่นเองนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ต้องมาแงะที่ใส่ของ Gen Sword ตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ทำการใส่มันเข้าไปเลย แล้วถ้าเราอยากเอามันขึ้น Action Base ล่ะครับต้องทำยังไงเรานะครับก็ต้องแงะฝาตรง Gen Sword ตรงนี้ออกก่อนแล้วก็อย่าลืมใส่ตัว Gen Sword Adapter ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการถอดเจ้าตัว O-Riser เนี่ยไปใส่กับตัว ดับเบิล โอ Gundam นะครับ โดยที่เราจะต้องดึงตรงส่วนลำมันแบบนี้นะครับแล้วก็กดลงไปด้านล่างนะฮะให้ที่มันเป็นด้ามเสียบเนี่ยออกมาแบบนี้ แล้วก็กดตรงที่เป็นส่วนปีกของ O-Riser นะครับเอาตัวอะแดปเตอร์เนี่ยที่อยู่ข้างในออกมาใส่กับทางด้านนอกนะครับ แล้วก็ดันตัวที่ดึงออกมากลับเข้าไปที่เดิมครับผม แกะตรงที่ด้านหลังของ ดับเบิล โอ นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ส่วนข้างๆนะครับก็ใส่เข้าไปตรง G ได้ได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราใส่ตัว Gen Sword ไปด้วยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ และนอกจากนี้เนี่ยตรงตัว Gen Drive นะครับก็สามารถหมุนให้ O-Riser นะครับไปข้างหน้าหรือว่าไปข้างหลังได้อย่างอิสระเลยนะครับผม และนอกจาก Gen Sword นั้นจะเป็นโหมดดาบได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำเป็นโหมดปืนแบบนี้ได้อีกด้วยนะครับผม และนอกจากจะเป็นโหมดปืนแล้วเนี่ยยังมีโหมดจับดาบที่ไม่เหมือนกับโหมดเดิมด้วยนะครับ ในกล่องเนี่ยยังแถมเป็นตัว Gen Sword Beam Effect Part มาให้ด้วยและเมื่อทำการใส่ไปนะครับโอ้โห บอกเลยครับว่าโคตรอลังการนะครับ และสำหรับคนที่ถามว่าเอ้าแล้วงี้ จี เอ็น Shield จะไปอยู่ที่ไหนไม่ต้องห่วงครับมันสามารถติดกับเจ้าตัว O-Riser ตัวนี้ได้ไม่ต้องเสียดายชิ้นส่วนกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงไฮไลท์ของกล่องนี้กันแล้วก็คือตัว Sun Unit นั่นเองนะครับผมเจ้าตัว Sun Unit เนี้ยนะครับที่ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับผมเราจะทำการเปลี่ยนร่างมันก่อนนะครับผมเพื่อที่จะสามารถไปใส่กับตัว ดับเบิล โอ Gundam ได้นะครับโดยเราจะต้องถอดตรงที่เป็นส่วนเก็บดาบตรงนี้ออกมาก่อนนะครับและก็เอาดาบตรงนี้เนี่ยถอดและไปใส่ตรงด้านบนของตัวยานนะครับหลังจากนั้นก็ทำการหมุนตรงส่วนของด้านล่างยานนะครับให้เป็นในลักษณะนี้ถึงจะใส่เข้าไปด้านหลังของ ดับเบิล โอ Gundam ได้ครับ และนี่นะครับก็คือการรวมร่างกันของ ดับเบิล โอ Gundam กับตัว Sun Unit นะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าแค่นี้เนี่ยก็เท่มากแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูต่อจากนี้กันเลยครับ โดยตัว Gen Sword Buster ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยค่อนข้างจับถือลำบากเลยนะครับสำหรับผม ต่อมานะครับ เราจะทำการบอกวิธีต่อเจ้าตัว Sun Unit กับตัว O-Riser อย่างว่องไว โดยถอดตัว Sun Unit ออกมาก่อน ถอดตรงนี้ ถอดตรงนี้ ออกไป ออกไป โอเค และเอาตัว O-Riser มา ถอดโล่ออก ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา ตรงนี้ ดึง ออก อันนี้เอาไป ไม่ เอาทั้งหมดเลย ใส่ตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนกัน ให้เป็นสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็เอาตรงตูดมาใส่ตรงนี้ หลังจากนั้นเอาปีกมาใส่ตรงนี้ ข้างๆนี้ด้วยนะครับ และเอาตรงตูดเนี่ยใส่เข้าไปตรงด้านหลังของ O-Riser และอย่าลืมล็อกตรงส่วนด้านล่างด้วยนะครับผมเพื่อที่ไม่ให้ยานมันโคลงเคลงนะครับ และก็เอาตรงที่เป็นส่วนดาบนะครับ มาใส่ตรงด้านบนยาน แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ และอย่าลืมตรงส่วนขาด้านล่างไปใส่กับทางฝั่งซ้ายก่อนแล้วก็มาเป็นฝั่งขวานะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วถ้าท่านผู้ชมสงสัยนะครับ ถ้าเราเอาตัวอาวุธของ ดับเบิล โอ Gundam มาใส่กับเจ้าตัว ดับเบิล โอ Sunriser ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผม โอ้ปราปราปรามโคตรสวยด้วยโว้ยป้าเหี้ยเขียม <laughs> แกล้งคนดู แล้ววิธีการเอาเจ้า Sunriser ตัวนี้ไปติดกับเจ้า ดับเบิล โอ เนี่ย ก็ไม่ได้ยากตรงไหนเลยนะครับ แค่คุณดึงออกมานะครับ แล้วก็บิดตรงด้านล่างลง และก็ไปใส่กับตัว ดับเบิล โอ Gundam และอย่าลืมฐานนะครับผม เพราะมันยืนเองไม่ได้ และเมื่อใส่ปุ๊บ ว้าว มันโคตรอลังการงานสร้างเลยทุกคน มันสวยแบบสวยมากนะ เออ ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ ตัวนี้ ถึงการจัด action ท่าอะไรเนี่ยมันจะทำได้ยาก แต่ว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ว่ามันอลังการมากๆเลย คือซื้อมาเพื่อ action ท่าท่าเดียวอยู่จบยาวแค่นี้มีความสุขแล้วครับจริงๆ ต่อมานะครับก็คือการเอา G N Sword ทรี Buster ตัวนี้มารวมกันนั่นเองนะครับ โดยเราจะต้องดึงพลาสติกสีน้ำเงินตรงนี้ออกมา และก็เอาไปติดกับตรงที่เป็นฐานเอาไว้ค้ำนะครับ คือมันจะไม่ให้เอาเก็บใส่กล่องนั่นเองฮะ คือเขาก็คิดมาแล้วแหละ แต่ว่าคือตอนที่มันเป็นตัวดาบ Gen Buster ยักษ์เนี่ย มันค่อนข้างถือยากมากๆเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่ากว่าจะจัดท่าได้เนี่ยก็คือแทบกากเลือดกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ถามว่ามันสวยไหม แน่นอนครับว่ามันต้องสวยมากๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตรงขาจับก็ยังสามารถนำ จี เอ็น Sword ทู ออกมาถือแบบนี้ได้อีกเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นี่มันจะอลังการไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ยังครับ ไฮไลท์ของตัวนี้นี่ยังไม่จบ เนื่องจากมันนะครับยังไม่ได้เจอกับแสง black light นั่นเองครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมว่าถ้าเอาเจ้าตัว Clear Color เนี่ยมาส่องกับ Black Light แล้วทำให้ได้ความสวยงามที่แบบ โอ้โหคุณ คุณจะไม่ซื้อตัวนี้จริงๆเหรอวะ คือมันแบบ มันสวยจนผมรู้สึกพูดไม่ออก มันสวยแบบสวยมากอะ่ะเดี๋ยวดูลายที่แกะมาตามชิ้น part นะครับ มันทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวทุกคน คุณต้องคุณต้องซื้อนะ ซื้อซื้อซื้อ ครับผมสำหรับในด้านความสวยงามนะครับ นี่จะถามกันอีกเหรอครับ มันก็ต้อง สิบ เต็ม สิบ อยู่แล้วสิครับผม ตัวนี้เนี่ยให้มาทั้งอาวุธหลายแบบ แล้วก็แบบมันมีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยแล้วทุกคนก็ต่างชอบ ดับเบิล โอ กันถูกต้องไหมครับ แน่นอนครับ มันก็ต้องได้ สิบ นะครับ ต่อมาก็คือความง่ายในการต่อนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น เอ็ม จี ที่ยุคค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ การต่ออะไรเนี่ยก็เลยไม่ค่อยยุ่งยากมากนะครับ ต่อมาจุดขยับครับผม จุดขยับของตัวนี้เนี่ยต่อให้มันจะเป็นโมเก่าก็จริง แต่ว่าจุดขยับของเจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับผม ต่อมาคือความแข็งแรงครับ ในเรื่องความแข็งแรงเนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับว่ามันไม่ได้แข็งแรงเท่ากับโมในรุ่นปัจจุบัน มันยังมีความอ่อนในส่วนต่างๆอยู่นะครับผม แล้วก็พอ backpack เนี่ยมันใหญ่มากๆ มันก็จะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ต่อไปคือความคุ้มค่าครับ ด้วยความที่มันเป็นตัว limited item นะครับผม มันให้สีพิเศษมาทั้งหมดเลย และทำเป็น part ใส ถึงราคามันจะแพงนะครับ อยู่ที่ สามพัน กว่าบาท แต่ว่ายังไงนะครับ มันก็ยังคุ้มค่าสำหรับผมมากๆอยู่ดีครับสำหรับเงิน สามพัน บาทที่เสียไป แล้วก็ได้เจ้าโมตัวนี้มานะครับผม รวมคะแนนทั้งหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า Double O Sunriser Clear Color ตัวนี้นะครับ หวังว่าการรีวิวนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไว้เจอกัน